เรียบร้อยไปอีกรายครับนะ นี่ หมวกกันน็อกไม่สวมใส่นะครับทุกคนอย่าลืมครับมาจุดนี้แยกนี้ อย่าลืมเลยนะครับท่านผู้ชม นี่ครับแยกเกษมราษฎร์นะครับ วันจันทร์ที่1 ธันวาคม 2568 12:55 น.ครับ มาชมจุดยืนดักนะครับนะกวดขันวินัยจราจร หาความผิดซึ่งหน้านะครับนะ เขาจับได้นะครับไม่ต้องมาถามผมนะครับเขาทำได้หมดแหละตำรวจนะครับทุกวันนี้ อันไหนที่เขาจะทำไม่ได้นะครับทุกคน ยืนอำนวยความสะดวกเขาเห็นเขาก็จับมาเนาะ ถ้ากระทำความผิด นู่นฝั่งนู้นก็มีนะครับทุกคน ฝั่งนู้นก็มี เป็นเขตรับผิดชอบของสน.ทองหล่อครับยังเป็นสน.ทองหล่ออยู่นะครับนู่นครับฝั่งนู้นก็โอ้โหบันเทิงเลย <laughs> นะครับ อำนวยความ สะดวกให้พี่น้องหน่อยนะครับทั้งยืนดักทั้ง สารพัดนะครับ โน่น ฝั่งนู้นก็ รถใหญ่นะครับ ชุดใหญ่ไฟไม่กระพริบนะครับเพราะว่าไม่มีไฟนะครับไม่มี ป้ายสัญลักษณ์อะไรที่มองให้ชัดเจนว่านี่คือจุดตรวจนะครับแต่จะเป็นการอำนวยความสะดวกแล้วก็ยืนดักจับรถที่กระทำความผิดนะครับ นู่นฝั่งนู้นก็โอ้โหนะครับทุกคน ก็เยอะพอสมควรอยู่นะครับใบสั่ง เต็มไม้เต็มมือนะครับใบสั่งเต็มไม้เต็มมือ นู่นเลย นี่แหละครับอาชีพตำรวจนะครับตำรวจของประชาชน ก็แสดงความยินดีกับนะครับผู้กำกับหลายสน.ท่านผู้การหลายสน.นะครับที่มีการโยกย้าย ตำแหน่งไหมวันนี้ <laughs> นี่ครับสน.ทองหล่อนะครับจัดหนักจัดเต็ม ใครที่กินข้าวมาก็อย่าลืมนะครับสวมหมวกกันน็อกนะครับ จุดนี้นะครับเน้นๆนะครับเน้นๆหมวกกันน็อกไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับนะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ตำรวจทำเนาะไม่ทำไม่ก็ไม่รู้จะให้ใครทำเนาะ นะ ยืนกัน นะครับ ไม่ ไปนะครับ ตามสเต็ป นี่เห็นชัดเจนนะครับไม่สวมหมวกกันน็อกเห็นไหม เรียบร้อยไปแล้ว